แบบว่ามันมันจังบ่ต้องแบบดูแลแต่แฟนคลับก็สงสารมันเหมือนกับเราทิ้งแฟนคลับอะเนาะเพราะคนที่ยังอยากอยู่อยากกำลัง
อืมอืมอืม ใช่
happy อยู่
อืม
บ้านตอนนั้นก็มีผมก็เลยนี่แหละก็เลยบอกว่าแอนว่าตอนเนี้ยอยู่ในแต่ละหมู่มันมีใครก็เลยไปไป เจาะดูว่ามันมีใครมีใครมีใคร ผมก็บ่ได้สนิทกับผู้ใดมากมายบางคนไม่ได้สนิทด้วยซ้ำแต่เห็นคอมเมนต์พี่เขาอยู่ตลอดแล้วเข้าร่วมกิจกรรมตลอด
อืม
ก็เลยขอเออมาช่วยเอ่อตอนนี้ถ้าไม่อยากปิดบ้านมาช่วยดูแลหน่อยได้ไหมเพราะว่าผมตอนนั้นผมแบบคือมันกับบอแมนแนวที่ฮะศิลปินสิไปเปิดบ้านเจ้าของเองแล้วดูแลเองเนาะที่นี่ก็เลยหมู่พี่ๆเพิ่นก็มาเพิ่นก็มาด้วยความสมัครใจเวลาทำมาลัยหรือทำอะไรต่างๆมันก็จะเป็นบัญชีบัญชีคู่เนาะ
อืม ถูก
แล้วก็บ่ได้มีหยังให้เพิ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดด้วยใจแล้วที่นี่มื้อนั้นน่ะมันเป็นงานมีเลี้ยงพระพร้อมคนเฮาก็บ่พอก็เลยว่าขอ ขอแห้งพี่ๆแอดมินที่มาได้นะใครที่เดินคิดว่าเดินทางมาไม่ได้ไม่สะดวกก็ก็ไม่เป็นไรก็กับกับมันจังสิต้องถือว่าเป็นการแบบ
ขอกำลังได้ไหมเออ
เจาะกลุ่มได้ง่ายอะเนาะ
อืม
เออก็เลยพิมพ์ลงไปว่าพี่ๆผู้ใดสะดวกมาซอยงานได้บ่จังซี่ครับเพิ่นก็มาซอยบางคนก็มาล้างถ้วยบางคนก็มาเสิร์ฟเป็นตะลิตนอีหลี
อืม แต่คือเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาแบบเขาไม่ได้มาใกล้เราเลยด้วยซ้ำวันนั้นน่ะเออแล้วทีนี้ก็
ครับ
ก็เลยแบบว่า เออ เราก็เห็นเห็นคนไม่
อยู่แต่หนังครัว
เออคนเฮาก็เห็นคนบ่ถือกันเฮาก็บ่เห็นคนบ่นะ คือเอาจริงๆเนาะเราอยู่กันมาครึ่งชีวิตแล้วแหละทุกคนหนูก็เชื่อว่าทุกคนในนี้แบบยี่สิบขึ้นกันหมดแล้วแหละก็จะเข้าสู่แบบ ครึ่งชีวิตกันกันทุกคนแล้ว ไม่ไม่อยากให้ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายกับตรงนี้หรอกอืมใช
เออคือเฮาคือเก่าหั่นแหมฮัก่ แต่กี้ก็ว่าฮักแบบบ่มีเงื่อนไขเนาะก็อย่าก็มีอิหยังก็บางเทื่อมันอาจสิบ่ถูกใจหรือบอยแอนเฮ็ดอิหยังที่มันบ่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องให้อภัยกันล่ะ
อืม ถูกต้อง บาง หนูรู้ว่าทุกคนอยากเป็นคนสำคัญแต่หนูจะบอกเลยว่าพวกเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นมัน มันคนสำคัญของเราก็คือทุกคนมันก็คือคนสำคัญหมดแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยมาคุยกับเราเลยก็ช่างพลังเงียบก็ช่าง ทุกคนคือคนสำคัญของเราหมดแต่เราเราแค่ไม่ได้แบบ ไม่ได้มาใกล้กันไม่ได้มาเจอกันแค่นั้นเองค่ะแล้วแล้วมันไม่มีใครที่จะมาแบบว่า คุยกับเราเป็นส่วนตัวหรือเลย มันมันไม่มีหรอกอย่าอย่าอย่าแบบอย่าไปคิดกันเองอย่าไปแบบว่า อย่าไปตั้งป้อมกันเองหนูว่าบ้านเราอ่ะเขา มันเหนียวแน่นน่ะมันเหนียวแน่นมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่แต่ก็ไม่อยากให้แบบ จริงๆก็ก็ไม่ได้ว่านะบางคนจะออกไปหรือว่าเขาไม่สะดวกที่จะอยู่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ไม่ได้ว่าเลยอันนี้เข้าใจเลยค่ะ แต่ว่า ถ้ายังถ้ายังรู้สึกว่าโอเคยังอยากติดตามกันยังรักแอนบอยยังรักเพชรพลอยอยู่ก็
เราก็ไปแบบดีๆงามๆล่ะ
ก็ไปด้วยกันก็เดินไปด้วยกันนี่แหละ
ไปแบบพอดีบางบางเทื่อมันอาจสิบ่ได้
ถูกต้อง
หมู่ผมก็บ่มีหยังให้ลุ้นแล้วเนาะตอนนี้แทบสิบ่ได้มานั่งไล่คู่กันเนี่ย
อืม
บ่ได้มานั่งไล่คู่กันแล้วมันมีบ่มีหยังให้ลุ้นมันบ่มีหยังที่ให้แบบฮีลใจได้แล้วมันเพราะมันเป็นฟิคือมัน
อืมอืม
มันแต่งงานกันล่ะมันมีครอบครัวมันมีลูกมันมีหยังแล้ว
อืม บรรยาบรรยากาศบรรยากาศไม่เหมือนเดิมมันคือมันคืออะไรก็ไม่รู้กับคำว่าบรรยากาศไม่เหมือนเดิม
มันก็บ่คือเก่าอยู่แล้วล่ะครับ
บางคนบางคนหนูว่าเอ้ยหนูหนูเคยคิดนะว่าเอ้า คนเราอ่ะการที่คนเรามันเปลี่ยนไปมันมีอยู่มันมีอยู่สองอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ที่ไม่ดีกับเปลี่ยนไปในทางที่ดี เราอ่ะ เราทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเราโคตรเปลี่ยนไปในทางที่ดีเลย แล้ว แล้วพี่เขาไม่ดีใจกับเราเหรอวะใช่ไหมพ่อ
อืม
บางทีเราก็คิดว่าเอ้า ทำไมเขาถึงเขาทำไมเขาถึงไม่ติดตามเราเขาไม่ดีใจกับเราเหรอ เอาไหนบอกว่าเขารักเราไง อันนี้คือสิ่งที่ที่เราคิด
อืม
ถ้าคนที่มันรักกันจริงๆมันจะแบบว่าโอ้โหฉันจะอยู่กับเธอทุกย่างก้าวเลย
เราไปเฮ็ดผิดใจเพิ่นหม้องใด
ถูกต้องอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
ก็บ่รู้ว่าเราบ่ได้คิดหยังเราบ่คิดเราก็เชื่อใจเราก็บ่ได้คิดว่า
อืม อืม
ผู้ใดสิมาคิดเล็กคิดน้อยอิหยัง นำจั่งซี้นะบางเทื่อเราพลาดเราก็บ่รู้ตัวก็มี
อืม พี่เป็น เอ เอฟ ซี พลังเงียบ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพลังเงียบขอบคุณที่แบบว่า
เคยเว้านัวหัวม่วนกันก็
ต่อต่อให้ต่อให้ติดตามศิลปินคนอื่นแต่ ถ้าเห็นแอนบอยไลฟ์ก็ก็มาขึ้นไลฟ์เรา มันก็มันแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะดีมากๆเลย ไม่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 ได้แบบว่าจะต้องมาอยู่ที่บ้านแอนบอยเสมอตลอดไปอะไรเงี้ยไม่ แต่คือแต่คือเราเราก็ เราก็แค่ไม่อยากให้คนทะเลาะกันไม่อยากให้ใครพี่ๆเคยสนิทกัน
พอแต่เรารู้สึกเราก็บ่สบายใจเองล่ะอันดับแรกอะเรารู้สึกเราก็บ่สบายใจเองฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงความรู้สึกพวกนี้
ถูกต้อง แล้วเราก็เลยว่าหรือว่าเราจะปิดบ้านวะพ่อ
อืม
ปิดบ้านไปเลยก็คือไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรเลย ก็ติดตามก็ติดตามอะไรอย่างเงี้ย
เหลือตนคนที่เพิ่นบ่ได้คิดอิหยัง
ถูกต้องหนูสงสารแม่แม่หรือเพิ่นที่บ่คือเพิ่นบ่ได้มีปัญหาหยังละเพิ่นโอนตลอดเพิ่นให้มาไล่เฮาตลอดเพิ่นซื้อบัตรเฮาตลอดจังซี่แหมคือเป็นเป็นอีหยังที่แบบว่า
ก็หลาย ก็เยอะ
สนับสนุนเฮาตลอด ทีนี้ มันก็มาพูดถึงเรื่อง เรื่องของการแบบ เรื่องของผลประโยชน์เนาะบางทีจะบอกว่ามันไม่มีก็ก็ไม่ใช่เพราะอย่างเราเองเนี่ยเราก็เคยเจอมา แต่ว่าตอนตอนที่เราคบกันเนี่ยเราเราอยู่กับทุกคนเนี่ยเราไม่ได้คิดถึงว่าทุกคนใครจะมาเอาผลประโยชน์จากเราหรอกเราไม่ได้คิด เราไม่ได้ว่า
จังมุมเสยที่ไปถ่ายคอนเสิร์ตหน้าเวที
อืมอืม
มุมเสยที่มันไปเห็นแล้วมันเห็นเป่าแล้วมันเห็นความบ่เรียบร้อยจังซี้ ห่างเที่ยก็รู้จักอยู่เดะแต่ว่าก็อยากเอาไปลงเพราะว่ามันหยังมัน
ถูกต้องอันนี้อันนี้หนูหนูหนูเห็นด้วยนะเพราะว่าหนูหนูรู้ เขาบอกว่าบางคนรอเข้าด้อมคุณแอนรอบด้อมเดี่ยวด้อมเดี่ยวซอเพื่อที่จะด้อยค่าสามีซอก็มีค่ะเพื่อที่จะให้ทะเลาะกัน
อืม ข้อยบ่สนใจหรอก
หนูรู้แล้ว ที่แล้วที่ผ่านมามันก็มีคนทำให้เราเป็นอย่างนั้นมาตลอด แต่เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้ไปตามน้ำตามเกมของเขา มันไม่ได้มีใครแบบอยู่เหนือกันเลย แอนก็อยู่ในจุดของแอนพี่บอยก็อยู่ในจุดของพี่บอย ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกัน
สิมาด้อยค่าอิหยังผู้ใดสิมาด้อยค่าข้อยได้แต่อยากหัวแท้
มันไม่ได้เกี่ยวกัน มันไม่ได้เกี่ยวกัน
คือถ้าเขาไม่ได้เอาใจไปคิดตรงนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสดิ
จริง
แต่มันสิมีคนคิดอยู่บ่ก็เห็นเห็นมีอาการออกมาอยู่บ่ ห่างเดียว บ่ปากซื่อเดะแต่ผมเดาใจ
เขาเห็นเอาเขาเห็นเบิดเออ
ผมมีเส้นอยู่เออแต่ก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าเขาด้อมเมียข่อยเขาหลายๆโลดก็สนับสนุน
คุณเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเคยส่งข้อความมาหาแอนบ่อยมาก แล้วเขาก็เขาก็จะชอบแอนแหละแอนเข้าใจคือชื่นชอบแอนขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่าบางบางบางทีส่งข้อความมาหาแอนข้างหลังไมค์แล้วแล้วแบบว่า ถามแอนอะ ถามแอนแบบด้วยข้อความที่มันแปลกๆแอนก็เลยรู้สึกว่า คือแอนทำทำผิดตรงไหนหรือ หรือแอน หรืออยากให้หรืออยากให้เกิดอะไรขึ้น หรืออยากให้เป็นยังไง หรือ แบบใด จริงๆหนูรู้สึกว่า แอบแฝงก็เยอะบางคน ต่อหน้าเราอีกคนนึงข้างหลังก็เป็นแอคเขาอีกอีกแอคเขาหนึ่งก็เยอะ ซึ่ง หนูก็เชื่อว่าทุกที่ก็น่าจะมีอย่างนี้เนาะ ก็น่าจะมีหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็นด้อมไหนหรือบ้านไหนก็ตามแต่แต่ว่า เราเราคนจริงอ่ะเราพูดกันเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องไม่ต้องไป ปลอมเราไม่ต้องไปไอ้นี่หรอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกถ้าไม่ชอบพี่บอยหรือไม่ชอบแอนก็ไม่ต้องติดตาม ก็แค่นั้นเองค่ะแต่ว่าคือเราบ่ต้องมาเหตุให้ผู้ใดมาผิดกันไหมหรือมาด้อยค่ากัน เพราะผลสุดท้ายยังไง แอนกับพี่บอยก็ต้องอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนูอยากพูดมาตั้งนานแล้วแล้วการที่หนูเปิดด้อมหนูไม่ได้อยากเปิดให้คนคนที่รู้สึกไม่ดีกับพี่บอยเข้ามา แต่เรารู้สึกว่า เรามีฐานแฟนคลับที่
ต่าง
ที่ต่าง
กลุ่ม
ต่างกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มนี้
บ่แม่นกลุ่มหมอลำอย่างเดียว
แมนเฮาก็อยากให้เขาเขามาหาเฮาเฮาก็อยากเป็นที่รู้จักคือกัน
ไม่ไม่ใช่กลุ่มที่มาเสพอ่างานคู่จังซี้แหมครับกลุ่มที่เสพความเป็นแอนอรดีแบบ
อืม
ศิลปินน่ะ
มี
อันนี้ผมก็สนับสนุนนะ ผมกับเว้าอยู่เสมอว่า พวกเราช่วยกันผลักดันเขานะ ให้เขาแบบ ให้เขา ไปได้ไกลกว่านี้ ซึ่งผมก็คิดว่าผมก็มีส่วนในการผลักดันแอนอรดีเด้ ไผสิ มองเห็นหรือมองบ่เห็นผู้ใดสิ นับ นับหรือไม่นับในสิ่งที่ผมทำไม่เป็นไรนะ แต่ผมเชื่อมั่นว่าผมก็ผมก็ทำ ก็คือเต็มที่อ่ะที่ที่จะส่งเขาว่ามันเป็นความฝันเขา คืออย่างผมบอกเสมอแหละว่าจริงๆก็เลี้ยงได้อยู่ลูกเมียนี่บ่ให้เฮ็ดหยังนี่ให้อยู่ซื่อเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆแต่เขาอ่ะยังอยากทำงานอยากมีวงมันเป็นความใฝ่ฝันเขาแล้วเขามาอยู่ในจุดเนี้ยเขาอยากกอดทุกอย่าง เขาอยากสัมผัสกับทุกอย่างไปมันก็เพิ่ง ก็เพิ่งได้สัมผัสกันมาแค่สองสามปีเนาะ ผมก็สรรหาเพลงสรรหา คอนเทนต์สรรหาอีเวนต์สรรหาอะไรที่มันไม่ได้หยุดอยู่นิ่งเพื่อ เพื่อแอนอรดี เพื่อแฟนคลับของแอนจะได้เห็นแอนด้วย บางครั้งถ้าล่อให้แอนเฮ็ดหยังบางครั้งเขาเขาอ่ะเขาเป็นศิลปิน เขาแทบจะไม่อยากมาเล่นโซเชียลด้วยซ้ำแต่ผมก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดคลิปวางแผน เอาทีมมาไลฟ์สด เพื่อเอาผลงานไปลงใน YouTube ให้คนได้เห็นผลงานแอน ให้เจ้าภาพได้เห็น ให้แฟนคลับได้เห็น ได้มีความสุขกัน มันเกิดจากผมทั้งหมดเลย หาเพลงอะไรต่างๆ ที่แอนบันทึกเสียงไปเนี่ย ก็ช่วยกันก็คิดช่วยกันนั่นแหละ
เสพผลงานสร้างสรรค์คุณภาพดีกว่ามาเสพโลกออนไลน์ให้เสียตนเอง แฟนคลับต้องเป็นผู้ติดตาม ไม่ใช่ เจ้า คือคือทุกคนต้องวางอคติลงก่อน คำว่าอคติต่อให้ หนูเคยมีอคติกับพี่บอยนะ หนูยอมรับเลยว่าหนูเคยมีอคติกับพี่บอย แล้วทุกครั้งที่พี่บอยพูดอะไรมาเนี่ยหนูจะไม่เชื่อ คือไม่ว่าเนี่ยต่อให้พี่บอยพูดอย่างเงี้ยผมอย่างนั้นอย่างนี้ผม หนูก็ไม่เชื่อเพราะหนูมีอคติ ถูกไหม คนที่เขาจะไม่เชื่อเพราะเขาเขามีอคติในใจแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ายังยังรู้สึกว่าเอ๊ะ เอ๊ะอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ทำไมต้องทำไมยังเอาง่ายๆทำไมยังสงสัยเรื่องเรื่องของเราอยู่ ก็ลองเปิดใจดูตัดคำว่าอคติออกไปมองอีกมุมนึงสมมติว่าพี่บอยบอกว่าผมเป็นคนผลักดันแอนอรดีนะถ้าคนที่เขามีอคติเขาก็จะมองว่า เฮ้ยสิมาผลักดันอีหยังเขาก็เก่งของเขามาเองค่ะคุณจะมาผลักดันอะไรอันนี้คือคนมีอคติแต่ถ้าคนที่เขามีอีกหนึ่งหนึ่งมุมมองที่ไม่ใช่มีที่ที่ตัดอคติออกไปเขาก็จะคิดว่าเออมันก็จริงว่ะ คืออย่างที่ผ่านมา ก็จะบอกว่าพี่บอยไม่ได้ทำอะไรให้แอนเลยก็ไม่ก็ไม่ใช่ พี่บอยคือคนที่อยู่ข้างหลังตลอดเสมอ ถ้าลำถ้าให้คิดดูเลยว่าถ้าลำพังแอนเดินคนเดียวแอนคงไม่มาไกลขนาดนี้อันนี้คือมันเป็นสองพลังรวมกันมันเลยหนุนกันมันเลยทำให้แอนมีวันนี้ มันคือสิ่งที่มันคือสิ่งที่แอนก็ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่า พอแอนออกมาทำวงแอนเนี่ยศิลปินเดี่ยวเนี่ยแอนไม่ได้มีไม่ได้มีประสบการณ์ แต่คนที่คอยชี้แนะแนวทางไม่ให้แอนแบบ ไม่ไม่ให้แอนไขว้เขวไม่ไม่ต้องให้แอนลองผิดลองถูกก็คือพี่บอยเพราะเขาเป็นคนเขาทำมาก่อนแล้วเขามีประสบการณ์มาก่อนแล้วเขารับงานให้แอนด้วย ในช่วงที่ในช่วงที่เรายังไม่มีผู้จัดการเรารับงานกันเองเนาะพ่อ ช่วงกลางวันช่วงกลางวันตัวเองรับพอมาช่วงเย็นเขาตื่นเขารับเขารับต่อ คือเราทำด้วยกันมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้ว แต่เราไม่เคยมาเล่าให้คนฟังไงว่า มันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไง เนี่ยคือคือคิดแค่คิดคิดต่างนิดเดียวเองแค่นั้นเลยค่ะ มันก็ทำให้ ความคิดหรือความรู้สึกมันเปลี่ยนไป หนู หายอคติได้ยังไงใช่ไหม คิดเหมือนกันหนูก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน หนูมีอคติแต่หนูมีความรู้สึกว่าหนูยังรักเขา หนูยังรักพี่บอยอะ แล้วมันก็ต้องอยู่ตรงนี้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ย ชีวิตฉันฉันก็ต้องอยู่ตรงนี้ไหมเพราะว่าฉันรักฉันรักเขา ก็เลยแบบว่า เริ่มที่จะไปไล่ไปไล่ไทม์ไลน์ดูจากเดิมว่าเรามีอคติเรื่องอะไรบ้าง ก็ไปไล่ไทม์ไลน์ดูว่า สรุปสุดท้ายแล้ว เขาไม่เคยเขาไม่เคยขัดใจเธอเลยเขาไม่เคยห้ามอะไรเธอเลย เขาตามใจเธอทุกอย่างแอนเขา support เธอทุกอย่างขอแค่เธอบอก แต่ เราเองซะด้วยซ้ำที่เป็นคนที่เป็นคนแบบ ที่เป็นคนแบบว่า
มีกำแพง
เออมีกำแพงขึ้นมา
บางอย่างเขาบ่โอเคผมกับหูว่าเขาบ่โอเคผมกับบ่บ่ให้เขาเฮ็ดบ่ให้เขาคือไม่ไปยุ่งกับเขาบางอย่างที่เขาคิดว่า
อืมอืม
มันมีกำแพงเสีย
ไม่เหมือนเหมือนเอาง่ายๆเลยเหมือนบางคนอ่ะบอกว่า ทำไมบอยไลฟ์สดบ่อยจังเอาเงินไปไหน
อืม
คือเงินน่ะ ก็เอามาใช้ให้แอนนี่แหละ ก็มาให้แอนใช้นี่แหละ สรุปสุดท้ายเขาเขาก็ไม่ได้ทำให้แอนเขาเขาก็ไม่ได้เห็นให้เจ้าของกันเนี่ย เพราะว่าเขากับแอนอ่ะคือคือคือลงเรือลำเดียวกันแล้ว
มันเป็นสิ่งที่เราทำได้เนาะ
ถูกต้อง
คือถ้ารอแอนเนี่ยคือผมบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ก็ใช่
เพราะเขาไม่ทำเขาไม่เอา แล้วคนอื่นก็ยังเฮ็ดอ่ะ
แล้วแล้วห้องก็เลยว่าเออว่ะสุดท้ายแล้วเขาก็หาเงินมาให้มึงใส่นี่ว่ะ แล้วมึงสิไปแบบ คืออย่าอย่าไปอ่อนไหวกับคนที่เข้ามาแบบพูดอย่างนี้นะแม่เข้าใจไหม
จริงๆอ่ะ คือ ผมทำของผมมา
อืม
ผมตั้งวงมาแปดเก้าปีนะช่วงที่โควิดก็มาทำไลฟ์สดหารายได้จากจากการแสดง
อืม อืม
ผมเฮ็ดของผมมาปีรุ่นแม่ผมจะไม่ได้คบกับแบรนด์อรดีผมก็เฮ็ดของผมมาแล้วอยู่ดีๆ เสียข่อยเศร้าเฮ็ดย้อนว่าย่านคนคิดว่าข่อยหาผลประโยชน์ติ
อืมอืม
เอาข่อยเฮ็ดมาของข่อยอยู่จั่งซี้แหมแต่กี้ยังเฮ็ดหลายกว่านี้ซ้ำเพียงแต่ว่าคนน่ะบางคนเพิ่งมาติดตามมือซื้อ
อืม
แต่คนติดตามอีหลีสิรู้ว่าผมเฮ็ดคลิปเฮ็ดไลฟ์สดเฮ็ดเก็บบัตรเฮ็ดอีหยังสิของผมมาอยู่แล้วก็เฮ็ดมาอยู่แล้วอยู่ดีๆสิผมมาหยุดย้อนคิดนำคนย่านคนว่าเจ้าของมันหาผลประโยชน์เกาะกระแสจั่งซี้ติ
อืม ก่อกระแสอะไรเขาเขากับเป็นเอายังไงเนาะค่ะในทางหมอลำ
บัดนี้พอจะมาเป็นผัวเมียกัน
อืม
ผมก็ยังบอกแอนพี่หามาพี่จะเอาไปไหนพี่ไม่ขนาดแบบเอาไปใช้
คือจะใช้อ่ะคือต้องบอก
ผมต้องบอกขนาดใช้ในสิ่งที่
อืม
ที่มันเป็นงานที่มันตายตัวอยู่แล้วว่ามันต้องจ่ายนะผมก็รายงานเขาแอนพี่จะเอาเงินแต่เงินอยู่ในบัญชีผมล่ะ
อืมอืม
ผมเสียเงินไปไปใช้พี่ต้องจ่ายค่านี้อันนั้นนะก็คือบางเทื่อเขากับเขากับบอกในฐานะของสามีภรรยานะมันคือคนคนเดียวกันนะเราก็แค่บอกเขาก็ไม่ได้ห้ามผมหรอกแต่ผมก็ไม่ได้เคยเอาเงินไปไปไหนไปทำอะไรเงินสิออกจากกระเป๋าผมทุกบาททุกสตางค์เลยคือผม
อืมอืม อืม
คิดแล้วคิดอีก
บางที่มาเว้าแต่เรื่องเงินนำเฮาหลายเฮาก็รำคาญแบบแบบคือบอกบ่อยเกินอ่ะ
คือคือเรารายงานนั่นแหละ
คือรายงานบ่อยเกินจนจนเรารู้สึกว่าเออพี่ใช้ไปเถอะคืออะไรที่ที่มันจำเป็นจะใช้อ่ะพี่ก็ใช้ไปเถอะแต่ว่าแน่นอนคือมีสลิปส่งสลิปมาบอกเรา คือเราก็รู้นะว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปเดินซื้อผ้าที่พาหุรัดนี่ไม่ได้เอาเงินไปสักบาท
อืม
เพราะสุดท้ายคือมาให้แอนโอ